สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูนัทในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยรักการอ่าน วันนี้ครูนัทมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆ ในเรื่องการอ่านหนังสือนิทานโดยการอ่านร่วมกัน เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การอ่านหนังสือนิทานโดยการอ่านร่วมกัน เป็นการอ่านร่วมกันโดยใช้หนังสือเล่มใหญ่หนึ่งเล่ม เพื่อให้เด็กๆทุกคนได้เห็นตัวหนังสือ และภาพที่ชัดเจน มีการพูดคุยสนทนากับเด็กๆ ถึงเรื่องที่จะอ่านร่วมกัน โดยคุณครูจะอ่านและใช้นิ้วชี้คำขณะที่อ่านไปพร้อมๆกัน เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักและคุ้นเคยกับตัวหนังสือ รวมทั้งเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการอ่านหนังสือ ซึ่งถ้าหากสถานการณ์ปกติเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณครูและเพื่อนๆในห้องเรียนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ที่ครูนัทได้นำมาฝาก และวันนี้ครูนัทมีกิจกรรมท้ายบทมาถามเด็กๆ คือ เด็กๆรู้ไหมคะการอ่านหนังสือนิทานโดยการอ่านร่วมกัน คุณครูจะใช้หนังสือเล่มเล็กหรือเล่มใหญ่ และเพราะอะไร และในขณะที่เด็กๆกำลังตอบคำถาม ครูนัทรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆกำลังตอบคำถาม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของครูนัทในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย